ให้มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด แลดูสวยงาม โดยได้รับการชื่นชมจากบุคคลภายนอก โดยเฉพาะผู้ปกครองนักเรียนปัจจุบัน และนักเรียนที่เข้ามาใหม่ 3. กิจกรรมส่งเสริมความสามารถของนักเรียน โดยเฉพาะด้านการแสดงบนเวที ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โดยได้รับรางวัลจากการประกวดมาหลายเวที นอกจากนี้ยังมีการแสดงประจำปีของโรงเรียนในงานสู่โลกกว้าง Flying High ซึ่งนักเรียนทุกระดับชั้นจะได้แสดงออกอย่างเต็มที่ ทั้งการร้อง เต้น เล่นดนตรี และเป็นพิธีกรในงาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี 4. นักเรียนที่จบการศึกษาสามารถสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงต่างๆ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง 5. ได้รับรางวัลเกียรติยศ โรงเรียนอนุบาลดีเด่น จากพณท่านนายบุญชูโรจนเสถียร อดีตรองนายกรัฐมนตรี 6. ได้รับรางวัลที่ 1 จากการแข่งขัน โครงการแบรนด์เด็กดีรุ่นที่ 2 7. ได้รับโล่เกียรติยศในการจัดนิทรรศการ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในเทศกาลวันวิสาขบูชา จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายก 8. ได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวด การประดิษฐ์สื่อการสอน จากสำนักงานคณะกรรมการ ส่งเสริมและประสานงานเยาวชนแห่งชาติ 9. ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนปลอดยาเสพติด ในโครงการโรงเรียนสีขาวเฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติด 10. ได้รับเกียรติบัตรคัดเลือกเป็นสถานศึกษาน่ามองในโครงการหน้าบ้านน่ามอง